สวัสดีครับผมตาจุก Special Man กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเรื่องมาอัปเดตใหม่ครับผม รู้ไหม Facebook ตอนนี้ เราสามารถตั้งโปรไฟล์เพลงหน้าโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ และวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวตาจุกจะเข้าไปสอนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องตาจุก Special Man ด้วยนะครับ เดี๋ยวตาจุกจะเข้าไปสอนอย่างละเอียดได้เลยครับ ไป
ครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่หน้า Facebook นะครับ เข้าไปที่3ขีดด้านขวานะครับ ขวามือครับผมนั่นนะกดเข้าไปที่โปรไฟล์เลยครับ เรามาถึงหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ นี่เลยครับ จะเขียนคำว่าเพลงครับผม ข้างๆเหตุการณ์ในชีวิตเราก็กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็เลื่อนหาเพลงที่เราชอบนะครับ อย่างผมชอบเกิดมาเพื่ออกหักนะครับ ของแซคแฟนฉันนะครับ ผมก็เลือกไว้นะครับ แล้วผมก็กดติ๊กถูกเข้าไปนะครับ แล้วก็เพลงถัดมาครับผม เราก็เลือกเข้าไปเลยครับ ชอบอันไหนก็เลือกไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเลือกเพลงได้แล้วนะครับ ตอนนี้ได้นะครับ เอาเพลงอะไรดีเอ่ย นะครับกำลังคิดดูก่อนว่าจะเอาอะไรครับถูกใจละ เราก็กดกลับมาครับ เช็คดูครับ กดไปที่เพลงแล้วเช็คดูครับ มีจำเลยรัก หมดนี้ให้เธอนะครับ อีกหลายๆเพลงนะครับ ถ้าเราชอบเราก็กดปักหมุดไปยังโปรไฟล์เลยครับ ปักหมุดไปแล้วนะครับ แล้วเราก็กดกลับมาดูครับเลื่อนครับ เลื่อนเข้ามาดูครับ ครับผมอยู่ด้านบนนะครับนี่ครับเกิดมาเพื่ออกหักครับผม นี่ยังไงล่ะครับจะเป็นแบบนี้ครับ เพลงที่เราชอบนะครับ อยู่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้ว หลังจากนั้น เราก็ จะเลือกเพลงใหม่ก็กดเข้ามาที่เดิมก็คือ มาที่ ตอนนี้เราลบเพลงแล้วที่เราไม่ชอบนะครับ อันไหนที่เราไม่ชอบก็คือลบออกไปเลยนะฮะแล้วก็คือ เราก็กลับมาเริ่มใหม่ก็คือเอาเพลงที่เราชอบ ตอนนี้ขออนุญาตลบไปก่อนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าเพลงใหม่อีกครั้งนะครับผม นี่วานเกยตื้นครับผม ถ้าเราชอบก็ติ๊กถูกไป แล้วเราก็ไปเลือก ปักหมุดไปยังโปรไฟล์ครับ แล้วครับท่านผู้ชม นี่นะฮะขึ้นมาแล้วครับ นี่อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าชอบอันไหนก็กด เปิด แล้ว ติ๊กถูกได้เลยครับถ้าอันไหนไม่ชอบเราก็ลบออกได้เลยนะครับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนได้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะฮะ ก็เพลงก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าโปรไฟล์เราถ้าเราชอบก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ ฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ดูคลิปนี้ของช่องตาจุก Special Man จนจบนะครับขอบคุณครับผม